วันนี้เราพานักท่องเที่ยวมาชม
สวัสดีครับ
ชายแดนไทยมาเลเซียที่ บ้านตาเซะครับตำบลนานาค วันนี้ยืน
บรรยากาศสวยมากเลยครับ
อ่า ที่เราเห็นข้างหน้านู้นก็คือประเทศมาเลเซีย เป็นไง ดวงอาทิตย์ยามเช้าที่นี่
สวยมากครับ
สะท้อน
สวยมากเลย
สะท้อนแสงมา โอ้โหสุดยอดเลย ดวงอาทิตย์สะท้อนแสงลงมา ในน้ำ อ๋อนี่วัววัววัว นี่คือหลักเขตประเทศไทยครับอยู่ในฝั่งไทย มีตาครุฑด้วยครับ หลักเขตประเทศไทย ดวงอาทิตย์ยามเช้า ที่ชายแดนไทยมาเลเซีย วันนี้เป็นวันครอบครัวด้วยครับ พ่อแม่ลูก มาเที่ยวชมดวงอาทิตย์ยามเช้า ที่ ชายแดนไทยมาเลเซียที่ตากใบ
เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเลยครับ
ตรงนี้เป็นท่าน้ำ ฝั่งประเทศไทย
มาม่าจับอยู่ไหมไม่
เออมาเจ็บ
วัน
เดินแทบจะไม่ได้แล้ว
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เรามารับพระอาทิตย์ยามเช้าที่ชายแดนฝั่งแม่น้ำสุไหงโกลกไทยมาเลเซีย
มา มาเรา มาเราขา
ทำไมอ่ะน้ำเย็น
ขาขา
อ้าวรายงานตัวหน่อย
ไปครับ
คนเล็กชื่ออะไร
ชื่ออะไรลูก พูดดีๆอาโป
แอปเปิล
อ่าคนที่สอง
ชื่ออะไรลูก พูดดัง
อ่างเปา
ๆ
และคุณแม่ป้อม
จ้า
วันนี้เรามาปีใหม่กันที่
อ่า
ริมคลองสวยโกลก
คลองสุไหงโกลก
บ้านตาเซะ ชายแดนไทยมาเลเซีย
มาขอขึ้นไปก่อน
อ่าขึ้นไปดีๆแบบนี้ลูก
เดินดีๆนะครับ
อืม
วิวสวยมาก
วัวมาแล้วนะ
ทักทายวัวที่ วัวก็สวยครับ มาเลยครับ น้องดำน้องแดง ไม่ต้องหยุดครับ น้องดำน้องแดง
กล้อง
อ่า วัวก็สวย เพราะว่าหญ้าดี กินหญ้าอร่อย
ตามบัวลงไปที่
วิ่งตามวัวที่
จับวัวได้เปล่าโคจับเป็นเปล่า
ไม่กล้าจับวัวเหรอ
ไม่จะบัว
วัวฉี่
<laughs> งัวมันก็มองคนมาไกล
แล้ววัวทำอะไรอ่ะ นั่นน่ะ อ้าบัวฉี่ ม้าบัวฉี่
ครับ
บัวว่ะ
วันนี้เราพาชาว สมุทรสาคร มาชม บรรยากาศ หมู่บ้านทางภาคใต้ ได้สัมผัสน้ำด้วย สัมผัสน้ำแม่แม่น้ำสวยโกลก
นี่เลยครับ
เป็นไงบ้าง
น้ำเย็นเจี๊ยบเลยครับ
อ๋อสุดยอดน้ำนี่ไหลมาไกลนะครับ ไหลมาจากต้นน้ำ ไทยมาเลเซียจาก สุคิรินแว้งสวยโกลกแล้วก็ไปลงที่ทะเลตากใบ
เล่นน้
บางแห่งเขาลงอาบนะ <laughs> น้ำที่ใช้ได้อยู่ เขาลงอาบ
ช่วงน้ำลงมันเดินข้ามได้ไหมฝั่ง
ไม่แน่ใจ <laughs> แต่ว่าเขาก็ขี่เรือแหละแต่ว่าไอ้เรื่องข้ามนี่ไม่แน่ใจ เออ
เพราะว่าถ้าเป็นเป็นช่วงสมุทรโลกมันจะมี
มีมีมีช่วงน้ำตื้นเนาะ
ข้ามได้ ใช่
ช่วงนี้ไม่แน่ใจ สำหรับยามเช้าวันนี้ของวันที่หนึ่ง ก็ขอให้ทุกท่านชมคลิปนี้ให้มีความสุขสวัสดีปีใหม่ครับ ดวงอาทิตย์วันใหม่ของหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีครับ